เอาได้เลิกเช้าวันนี้ อันดับแรก มีอนามัย มีทั้งอนามัย มีทั้งอบต เออ วันซืนจะพูดว่า อสมวันซืนจะพูดอสม เสือกพูดอสมท <laughs> ไอ้ห่าผิด ผิดแล้วก็ไม่ลบด้วยปล่อยไปงั้นแหละ แปลๆกันเองแล้วกัน สมัยเล่นตลกอะอสมอสม ที่ดูแลพวกเราตามหมู่บ้าน แต่อสมของพวกเราก็อสมก็อาศัยเมียเย้อุ้ยลืมขออนุญาตเอาออกนะ ข้างบ้านหน้าบ้าน วันนี้จะจะปลูกโชว์แต่ว่าเดี๋ยวจะขอขอบคุณก่อน ขอขอบคุณปลาหลัง ให้มาหลายวันแล้วปลาหลัง ไอ้ไข่ไอ้ไข่ปลาหลังปลาหลังอู่รถนะใครจะมาทำรถทำสีทำเครื่อง โทรเบอร์ผมเลย ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ แล้วมาเอาเบอร์ผมทำรถผมมาสวยรถตู้ ให้ไข่มาองค์ของแท้จากนครศรีนะครับนะธรรมราชไอ้ไข่ เออ ผมมีงานนครศรีอยู่ไม่รู้จะได้ไปแต่วันสี่ตุลานะอ่ะว่ากันไป ขอบคุณครับ ได้ไข่มาก็ดีอย่างหนึ่งพักผ่อนอยู่บ้าน เพราะโควิดรอบสามมามาแรง ก็ได้ไข่ช่วยว่าเช้าเช้าเมียทำให้กินเนี่ยนะบุญกุศล ที่อาสาธุถ้าถือถ้าถืออ่ะนี่เรียบร้อยแล้วนะอนามัย วันนี้จะปลูกไอ้นี่โชว์ทำวนไปนะครับจะว่ากันนะ เช้าว่างก็ทำไม่ว่างไม่ว่างคุยกันเหมือนคุยกันอ่ะนะอ่าเอาต้นไหนก่อนล่ะเอาต้นนี้อ่ะมีสองต้น มันมีอยู่สามสี่ต้น แต่ว่ามันพอใช้ได้อยู่สองต้น บางคนเรียกสาวน้อยปะแป้ง ผมก็ยังไม่ได้เช็คใน YouTube ว่ามันชื่ออะไรแน่บางคนก็เรียกเสือโคร่งแต่ผมเนี่ยจะเรียกเศรษฐีเสือโคร่งเพราะใบมันเหมือนเสือโคร่งไอเสือโคร่งเนี่ยก็คือไม้มงคล เพราะว่าเสือโคร่งเนี่ยโดยมากเสือตายแล้วเนี่ยเกจิก็จะเอาหน้าผากเอาตัวมันมาเนี่ย ลงเป็นอักขระแล้วก็แจกลูกศิษย์จะไปทางเมตตาค้าขายอะไรก็ว่าเหอะนะฮะนี่คือต้นเสือโคร่งเศรษฐีเสือโคร่งครับนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดู ส่วนตัวครับ วนไปทำวนไป <coughs> เออเออคุยกันก็ต้องปิดปากกัน มาเช้าต้องหลบพวกมาหา คือคุยแต่เดินห่างแม่จะเข้าใกล้เราก็เดินห่างแม่ก็เดินเข้าใกล้อีกสัตว์มีมีดแหลมๆจิ้มมาสองทีชาอืมคุยไปคุยมามาโห กลัวโควิดเมืองไทยที่อยู่หนีไปอยู่อินเดียเลยเนี่ยเฮ้เฮ็ดตะกันอ่ะอันดับแรกเฮ้ อันนี้คือ วันนี้ใส่เป็นถุงพลาสติกนะเพราะว่า กระถางหมดอันนี้คือ เศษใบไม้ครับ เศษใบไม้ใบไม้อะไรกันที่เป็นเศษๆอะ หล่นอยู่ตามดินอะหล่นอยู่ตามดินนี่ฝนมันตกอาทิตย์สองอาทิตย์ก็ ค่อยๆสลายแล้วเนี่ยโอ้โหอันนี้ใส่เต็มสุดเลย ใส่เยอะไม่เปลืองดินนะจะได้ไม่เปลืองดิน อ่ะ อันนี้ ไปซื้อของ <laughs> เชื่อเลยเชื่อเลย ใส่เยอะไม่เปลืองดินครับ นี่นะ แล้วก็เอาดิน เอาดินที่ผสมไว้ดินถุงดินขี้งัวขี้ควายอะไรผสมไว้ก็อันนี้ก็เดินทางฝาใส่ไป นี่นะครับ คืออันนี้ที่ใส่นี่ก็คือว่ามันได้ดินเยอะได้อะไรเยอะจะให้มันอยู่นานหน่อยจะเอาไว้มัน มันเหมือนเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ เอาไว้ทำแม่พันธุ์ อ่ะ เอาต้นไหนเอาต้นนี้ก่อนแล้วกัน ต้นไม้เนี่ยธรรมดาต้องปลูกตอนเย็นๆนะฮะสี่โมงครึ่งห้าโมงเป็นต้นไปนะครับอาจารย์บอกมานะ ถ้าปลูกต้นเช้าเนี่ยมันก็จะกระทบกระทบกระเทือนเพราะมันต้องกินอาหาร แต่ทีนี้ส่วนตัวผมเนี่ย มันต้องรีบ ทำตอนเช้าตอนเย็นบางทีอย่างเมื่อวานเย็นก็ไม่ได้ออกเคลียร์งานนิดหน่อย ไม่ได้เคลียร์งานเข้านะเคลียร์งานออก <laughs> กำลังวางแผนว่า เดี๋ยวเลยโควิดจะทำอะไรกันดีเพราะมันมีเด็กอยู่สี่ห้าคนในคณะ เพราะว่าทำอะไรก็ได้สนุกสนุกกันเนาะ เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเทปจะยาว บางท่านบอกเอ๊ะมึงปลูกอยู่ที่ไหนเนี่ยตอนนี้รามอินทราครับ รามอินทราตรงข้ามคูบอลเนี่ยฝั่งนี้ก็รามอินทราฝั่งโน้นก็คูบอล คูบอลคนจะรู้จักเยอะ ขวามือก็ไปซอยนนจันทร์ได้ ใส่พอสังเขปก่อน แล้วอยู่บ้านก็กินเยอะด้วยผมอ่ะเดี๋ยวกินนู่นกินนี่เออเว้นแท้ๆเลยกู อ้วนหรือเปล่าอ้วนไปปะ อวบเนี่ย สาวๆอวบๆก็น่ารักผู้ชายอวบก็น่ารัก แต่ถ้าอ้วนอย่างเราน่าเกลียด <laughs> หน้าถีบให้ตกคลอง อ่ะเรียบร้อยไปหนึ่งต้นนี่กดให้แน่นสักนิดนึงเดี๋ยวก็ไปน้ำราดนะโอเคหนึ่งต้นเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวเย็นเนี่ย อาจจะปลูกสองอย่างเย็นๆถ้าได้ออกมาหนึ่งกระชาย แต่นี้ยังไม่สะใจอันนี้ธรรมดาอันนี้กับข้าวก็กับข้าวมาขายหน้าบ้าน กับข้าวกับข้าวสมัยคาเฟ่ นะเย็นๆนะ อ่ะเอาแง่นี้แล้วกัน ไม่มีอะไรมาก ปลูกโชว์วนไป อ่ะออกจากบ้านก็อย่าลืมนะครับนี่ให้แน่นไว้ ผมก็ไม่ได้ออกจากบ้านนี่ก็เหมือนแขนบ้านเนี่ยก็ใส่อยู่เรื่อยๆอ่ะ นะเดี๋ยวมันเผื่อมาตามลมตามแรง แล้วก็ อันนี้ก็ ครับติดตัวไว้โลมหล่นไปแล้วครับสบายมาก อ่ะวันนี้ปลูกต้นเสือโคร่ง หรือต้นสาวน้อยปะแปงครับนะโอเคไงนี้แล้วกัน เดี๋ยวมีอะไรก็โทรคุยกันได้ศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่จะทำรถทำลาทำสีก็โทรมาเบอร์นี้ หรือจะเอาตู้น้ำไปตั้งหน้าบ้านก็ตู้น้ำตั้งหน้าบ้านนะน้ำอร่อยนะ คือน้ำจำเนี้ยเขาผสมเองเขาทำทำสุกสุดมันอร่อยพูดตรงๆอ่ะคนมาบอกอร่อย ติดต่อเบอร์ผมเมื่อกี้นี่แหละ คือคนเลยแฟลตเนี่ยต้องมากินน้ำอันนี้หน้าแฟลตก็มีสองตู้ หน้าแฟลตมีสองตู้แต่คนต้องมาเข้าคิวอันนี้อ่า ผมไม่ได้เอาในหน้าไม่เอาอะไรแต่รู้จักกัน เพราะว่าผมช่วยกันอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาทำดีนะเขาทำไม่เยอะเขาไม่ค่อยมีแรงเขาไม่ค่อยไหวลูกน้องก็น้อยที่เกียจเลี้ยง แต่ว่าน้ำเขาอร่อย โทรมาเบอร์ที่ผมว่าเนี่ยศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่นะ จะติดต่อผมต้องโดยมากจะต้อง โทรนะครับไอ้พวก YouTube อะไรนะผมไม่ค่อยได้รับอะนะผมติดโทรศัพท์ นะจ๊ะ รักกันนะแต่ตอนนี้ห่างกันไปก่อน <laughs> ขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณไอ้ที่ไอ้นกพัทยาเนี่ยนก อาร์ เอส พัทยาด้วยนก ขอบคุณไอ้หมึกด้วยไอ้หมึกการการบุรีขายข้าวต้ม โทรมาหาเรื่อยนะขอบคุณไอ้หมึกไอ้หนุ่มด้วยขอบคุณมากครับทุกคนครับ เอาไงนี่นะ โอเคได้ยกกล่องถ่าย